สวัสดีครับได้บอลลอนกรุงเทพนะครับ และวันนี้จะมาแนะนำรถอีกคันนะครับในร้านที่เป็นเรียกว่าเป็นรถพิเศษในแนวรถสะสมกันอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับเป็นเจ้าคันนี้เลยครับ เป็นรถ อิตาเลียนอีกคันนะครับ BIMOTA TESI 3D นะครับ ซึ่งเป็นรถที่เรียกว่าในเมืองไทยน่าจะ ผมเพิ่งเห็นคันเดียวแหละ เอาโดยเฉพาะที่เป็นสเปคนี้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วในรุ่นเดียวกันอาจจะมีสเปคอื่นที่มีคนสะสมเก็บเอาไว้ ที่ไหนก็ไม่ทราบได้นะครับ โอเค จริงๆสำหรับเจ้า BIMOTA TESI 3D คันนี้นะครับ ผมเองก็คิดจะมา นำมาแนะนำให้รู้จักกันตั้งสักพักใหญ่แล้วแต่ว่า ยังมีบางจุดที่ผมยังหาข้อลงตัวเกี่ยวกับการอธิบายเจ้ารถคันนี้ไม่ได้ นะครับ ก็เลยทิ้งเรื่องไว้สักนานพอสมควรนะครับ วันนี้ก็เรียกว่าลงตัวละ นะครับ ก็เลยมาทำคลิปนี้ให้ได้ชมกัน เอาละครับก่อนอื่นเรามาว่ากันในเรื่องของเจ้า BIMOTA ก่อนนะครับ BIMOTA จริงๆเป็นบริษัท ผลิตรถจักรยานยนต์ของอิตาลีนะครับ เป็นบริษัทผลิตรถจักรยานยนต์ที่ไม่ได้ผลิตเครื่องเองนะครับ ไม่ได้ผลิตเครื่องยนต์เอง นะครับ ก็เป็นบริษัทที่ผลิตหลักๆเลยคือเฟรมและช่วงล่างนะครับ โดยนำเครื่องยนต์จากรถค่ายอื่นมาใส่ลงบนเฟรมที่ตัวเองสร้างขึ้นนะครับ จนมีชื่อเสียงนะครับ เป็นแล้วก็จะว่าไปจะเรียกว่าโรงงานผลิตรถจักรยานยนต์น่าจะเป็นเรียกว่าโรงงาน custom รถจักรยานยนต์จะดีสักกว่า นะครับ ในหลาย ๆ รุ่นที่ผ่านมานะครับ บ้านเราเองก็มี BIMOTA วิ่งอยู่หลายคันนะครับ อย่างเช่นนะครับผมเองเคยขับอยู่นะครับ สมัยก่อนเป็น BIMOTA SB8 นะครับ SB ก็เป็นย่อมาจาก Suzuki BIMOTA ก็คือจะเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ของ Suzuki นะครับ แล้วก็จะมีใครอีกที่ล่าสุดนี้คือของคุณภูรินะครับ ก็เป็น BIMOTA YB6 นะครับ ตัวนั้นก็ใช้ Yamaha BIMOTA นะครับ ใช้เครื่องยนต์จาก Yamaha นะครับ แล้วก็ยังจะมี HB BIMOTA HB ก็จะใช้เครื่องยนต์ Honda นะครับ BIMOTA DB ก็จะเป็นเครื่องยนต์ของ Ducati นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โดย BIMOTA เนี่ยเล่นเรียกว่าซื้อรถทั้งคันมาเลยนะครับ อย่างเช่น Suzuki เนี่ยก็ซื้อรถทั้งคันมาเลย แล้วก็มาหรือเอาเครื่องยนต์มาใช้นะครับ หรือเอาชิ้นส่วนบางชิ้นนะครับ อย่างเรือนไมล์บ้างนู่นนี่บ้างนำมาใช้แต่ที่เหลือจะเป็นการ custom จากค่าย BIMOTA ทั้งหมดเลย และอุปกรณ์ทุกชิ้นบนของค่าย BIMOTA นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นระบบ ไม่ใช่ระบบเป็นระดับพรีเมียมทั้งนั้นนะครับ ที่ใช้อุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับ สำหรับใน TESI เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น ชิ้นส่วนเฟรมที่เป็นคาร์บอนครับ แต่ว่าในหลาย ๆ รุ่นของ BIMOTA เนี่ยชิ้นส่วนเฟรมจะเป็นคาร์บอนด้วย ซึ่งใช้กันมาตั้งแต่ยุคก่อนปี 2000 แล้วแหละ เรียกว่าทันสมัยมากทีเดียวนะครับสำหรับการตัดแต่งรถของค่าย BIMOTA นี่ก็หลังจากผ่าน เรียกว่าการทำธุรกิจทุลักทุเลมาพอสมควรครับ BIMOTA เองก็เปลี่ยนเจ้าของมาหลายค่ายนะครับ จน มาในรุ่น TESI 3D เนี่ยรู้สึกเข้าใจว่าจะเป็นตอนนั้น เจ้าของ BIMOTA จะเป็น สัญชาติทางอเมริกันนะครับทำให้ดีไซน์ของ BIMOTA อาจจะผิดแผกแตกต่างจาก BIMOTA ยุคต้นๆไปบ้างพอสมควรเลยนะครับ และตอนนี้เอง BIMOTA นะครับได้ตกไปอยู่ในมือของทางคาวาซากิแล้วนะครับเราก็จะได้เห็นต่อไปนี้เราจะได้เห็น BIMOTA ที่ใช้เครื่องยนต์คาวาซากิกันมากขึ้น จะว่ามากก็คงไม่มากหรอกครับก็ทำมาเป็นจำนวนจำกัดพอสมควร โอเคนะครับนั่นคือประวัติคร่าวๆของ BIMOTA ทีนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ เจ้า TESI 3D คันนี้นะครับ TESI 3D นะครับเป็นรถในตระกูลหนึ่งของ BIMOTA ซึ่งเป็นตระกูลพิเศษนะครับที่ออกแบบระบบช่วงล่างพิเศษ ที่เราเห็นนี่เลย นะครับก็คือ TESI เนี่ยจะมี TESI 1 TESI 2 แล้วก็ TESI 3D ตัวนี้ นะแล้วก่อนหน้านั้นก็มี TESI 3 เหมือนกันนะครับโดย TESI ทุกรุ่นนะครับของ BIMOTA เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์ Ducati ล้วนๆทุกรุ่นเลย นะครับ ตัวนี้เองเป็นเครื่องยนต์จาก Ducati M1000 นะครับ100แรงม้านะครับ ไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ที่แรงนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศด้วยนะครับไม่ได้เป็นเครื่องยนต์ที่เน้นความแรงแต่เราเป็นเครื่องยนต์ที่เน้นโชว์ความสวยงามมากกว่า นะครับในส่วนของสิ่งที่แตกต่างในซีรีส์ของ TESI นี่ก็คือนี่แหละครับ ระบบช่วงล่างนะครับซึ่งเป็นช่วงล่าง ที่ไม่มีโช้คอัพหน้านะครับก็จะมีเรียกว่า ระบบ ที่เขาเรียกว่า Center Hub Steering ก็คือระบบบังคับเลี้ยวที่เป็นระบบ เลี้ยวด้วยการใช้คันชักคันโยกเหมือนกับรถยนต์นะครับแล้วก็ที่ดุมล้อด้านหน้าเนี่ย จะมีจุดหมุนอยู่ด้านใน นะครับเดี๋ยวผมลองขยับเลี้ยวให้ดูนะครับ นะฮะจะประมาณลักษณะนี้นะครับมันจะเลี้ยวอยู่ที่ฮับด้านใน นะคันชักคันโยกนี่ก็จะขยับไปขยับมานะครับ นี่ครับมาดูกันคันชักคันโยกฝั่งนี้จะเห็นชัดกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคันชักคันโยกมัน นะฮะ อันนี้คือระบบ Center Hub Steering ที่ ในซีรีส์ของ TESI นี่ BIMOTA เรียกว่าภูมิใจนักภูมิใจหนานะครับ ทำให้มันดูแปลกตาไปนะครับในระบบ Center Hub Steering เนี่ยจริงๆก็มีใช้อยู่ มาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ยุค 80 70 กันแล้ว นะครับก็อยู่ในรถแข่งบางคันนะครับสมัยก่อนก็จะมีรถ GP 500 สมัยก่อนก็จะมี Honda ทีม Elf นะครับที่ใช้ Center Hub Steering ลงทำการแข่งขันนะครับ อาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ตอนนั้นขับโดยใครเอ่ย รอนฮัสเลม รอนฮัสแลมนะครับประจำไม่ผิด ในส่วนของ TESI 3D คันนี้นะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็น Ducati M1000 นะครับที่บอกไปแล้วนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นระบบ Center Hub Steering นะครับ เนื่องมาจากเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างจะผอมเพรียวนะครับเพราะเป็น2สูบ V นะครับทำให้รถเนี่ยดูแล้วครับเพรียวมาก แผงคอเนี่ยแค่นี้เองครับ วัสดุที่เห็นก็จะเป็น CNC ทั้งหมดนะครับ โช้คอัพก็แน่นอนครับระดับ Bimota แล้วสมัยก่อนก็อาจจะใช้โช้คอัพของอิตาลีในบางรุ่นนะครับแต่ ตัวอื่นๆส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น Öhlins นะครับทั้งหมดเลยเบรกก็เป็นเบรก Brembo มาให้นะครับ ล้อก็เป็นของ OZ Racing นะครับ คันนี้ก็มีการตกแต่งเล็กน้อยนะครับอย่างเช่นเครื่องยนต์ก็จะใส่ฝาครอบตู้ปลามาให้นะครับจาก Ducabike นะท่อเสียก็เป็นท่อเสีย original ของ Bimota นะครับ ด้านหลังนะระบบเบรกแล้วก็ล้อ OZ ระบบเบรก Brembo เช่นเดียวกันโช้คอัพหลังก็ Öhlins นะเครื่องยนต์ก็จะโชว์ สายพานนะครับ TESI 3คันนี้เป็นรถที่เป็น Limited Edition ด้วย นะครับเป็นรถตัวที่ฉลองผลิตขึ้นมาเพื่อฉลอง40 ปีของ Bimota นะครับ BIMOTA TESI 3D คันนี้นะครับต้องบอกก่อนผมลืมบอกไปว่าเป็นรถปีผลิตน่าจะ 2017 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู นี่นะครับมันจะมีเพลทเอาไว้นะครับก็คือเป็นตัวฉลองครบรอบ 40 ปีของ Bimota นะครับ คันนี้นะครับเรามาดูเพลท ในรุ่นนี้นะครับมีผลิตแค่ 40 คันเท่านั้นนะครับและคันนี้เป็นคันที่ 9 นะครับเลขสวยด้วย เป็นคันที่ 9 ของ TESI 3D Limited Edition ก็ ที่ผมบอกปัญหาที่ผมคิดมานานว่าเอ๊ะ ทำไมถึงไม่สรุปสักทีก็คือในเรื่องของ เจ้า Center Hub Steering นี่แหละครับ ที่ว่ามีปัญหาว่าเอ๊ะมันดียังไงมันมีจุดดีจุดเด่นกว่าระบบโช้คอัพ telescopic หรือ Upside Down ทั่วไปยังไงนะครับ ก็หาข้อมูลกันนะครับอย่างในการหาข้อมูลบนออนไลน์ทุกคนก็จะบอกว่ามันเป็นระบบที่เรียกว่ามันแยกกันทำงานโดยสิ้นเชิงนะครับระหว่างการยุบตัวของโช้คอัพเวลาซับแรงแล้วก็เวลาบังคับเลี้ยว นะครับมันจะอิสระด้วยกันหมดนะครับไม่เหมือนกับระบบโช้คอัพทั่วไปของรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่เวลาเลี้ยว โช้คอัพก็ต้องหันไปทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างหันไปทั้งหมดแล้วก็โช้คอัพก็จะมีการยุบตัวเวลาเบรกนะครับทำให้ มันมีการเปลี่ยนแปลงของ geometry ของตัวรถเยอะแยะนะครับทำให้มันไม่เสถียรแตกต่างจากระบบ Center Hub Steering นะครับ ซึ่งแยกส่วนกันโดยสิ้นเชิงเลี้ยวก็เลี้ยวยุบก็ยุบ ยืดก็ยืดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเบรกแล้วเนี่ยจุดดีของมันคือการ ยุบตัวของด้านหน้าหรือที่เขาเรียกว่า หน้าหัวทิ่มเนี่ยจะไม่มีนะครับเวลาเบรกแรงๆด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีอาการหัวทิ่ม นะค่อนข้างเสถียรนะครับเพราะเบรกก็ยึดอยู่อิสระลอยจากตัวสวิงอาร์ม นะทำให้มันไม่มีอาการหัวทิ่มเวลาเราเบรกแรงๆทำให้รถมีความเสถียรนะครับเวลาเลี้ยวโค้งนะครับก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเพราะว่าโช้คอัพก็ยังสามารถซับแรงไปได้ในโค้งนะครับในขณะเดียวกันล้อก็สามารถเลี้ยวไปได้ นั่นคือจุดดีของ ระบบ Center Hub Steering นะก็คือมีความเสถียรในการทำงาน นะครับแล้วก็ Geometry ของตัวรถเองก็ไม่เปลี่ยนแปลงเยอะนะครับทำให้รถมีความเสถียรในทุกๆย่านการขับขี่ แต่ที่ผมคิดเลย และเป็นปัญหาคาใจคือเอ๊ะแล้วทำไมรถแพงๆรถหรูๆรถสปอร์ตถึงไม่นำมาใช้กัน นะ ซึ่งไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน <laughs> นะครับในข้อมูลที่พยายามหาไปทั้งหมดนะครับ แม้แต่รถแข่งเองก็ไม่มีใครใช้ระบบนี้นะครับก็ต้องสรุปได้เลยนะครับว่าระบบ Center Hub Steering เนี่ยมันเหมาะสมสำหรับรถที่เป็นลักษณะ อันนี้สรุปโดยส่วนตัวนะครับลักษณะที่เป็นการขับขี่ในสไตล์ของแบบ touring หรือแบบเนี่ยขี่ทั่วๆไปมากกว่า แต่ในระดับการแข่งขันหรือรถสปอร์ตเนี่ยที่ไม่นิยมใช้กันเพราะหนึ่ง ต้องบอกว่าเนื่องจากมันมีการเปลี่ยนแปลง geometry นะครับทำให้มัน รถเนี่ย การบังคับเลี้ยวหรือต่างๆเนี่ยจะผิดแผกไปจากรถที่ใช้โช้คอัพธรรมดาทั่วไป นะไม่มีการเปลี่ยนแปลงองศา camber ของโช้คอัพหน้าทำให้การเลี้ยวไม่ไว นะเวลาเบรกแล้วโช้คอัพหน้ายุบลงนะครับทำให้ มุม มันตั้งขึ้นมุม caster มันตั้งขึ้นทำให้มันเลี้ยวได้ไวขึ้นนะครับตัวนี้จะไม่มีไปเพราะฉะนั้น ในการเลี้ยวโค้งแคบๆเนี่ยผมว่าเลี้ยวสู้รถที่ใช้โช้คอัพไม่ได้ นะก็มีจุดต่างๆพวกนี้ที่สรุปแล้วลงตัวว่าโอเคระบบเนี่ย เหมาะสำหรับรถที่ใช้ขับขี่ในเรียกว่าระบบ ในการขับขี่ touring หรือขับขี่ทั่วๆไป ถือว่าโอเคดีเสถียร stiff ทุกอย่างดี ยกเว้นการขี่แบบสปอร์ต นะครับก็สรุปกันไว้ตรงนี้ ถึงมาเป็นการทำคลิปวิดีโอในวันนี้ แต่ก็ยังคาใจอยู่นะ โอเค นะครับอันนี้คือเจ้า BIMOTA TESI 3D นะครับ ก็ต้องบอกว่าเนื่องจากมันเป็นรถแบบ Limited Edition นะครับมีแค่40 ผลิตแค่40 คันทั่วโลกนะครับ คันนี้มือหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดที่ยุโรปขายกันก็ประมาณล้านกว่าบาทในเมืองไทยรู้สึกจะ2ล้านนิดๆนะครับประมาณ2ล้านบาท นะเรามาดูคันนี้ครับสภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยงามนะครับ เรือนไมล์ของเอม ตกแต่งเล็กน้อยเลขไมล์เดี๋ยวผมดูก่อนนะเลขไมล์ คันนี้นะครับวิ่งมา 1,000 กิโล นะ 1,000 กิโลนะครับ ยังใหม่กริบๆอยู่เลย นะ ราคาค่าตัวของมันคือ 1,200,000 บาทนะครับ สำหรับคนที่สะสมหรือคนที่ต้องการขับรถที่มันแปลก ไปจากชาวบ้านเขานะครับ วัสดุนอกจากจะเป็นอลูมิเนียม CNC ทั้งคันนะครับก็จะใช้ส่วนผสมของคาร์บอนเข้ามานะครับ ทั้งหมดเลยวัสดุพรีเมียมทั้งคัน ระบบเบรกช่วงล่างระบบเครื่องยนต์ต่างๆ อันนี้คือจุดเด่นของ BIMOTA เลยนะครับ การที่เป็นรถ handmade ครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากชมตัวจริงๆมาชมตัวเป็นๆได้เลยนะครับที่โชว์รูมของเรานะครับที่เลบรอนกรุงเทพนะครับอยู่บนถนนรามคำแหงระหว่างซอย106กับ108นะครับ หรือมีคำถามใดๆสงสัยนะครับสามารถสอบถามเข้ามาในไลน์ของ เราได้นะครับเดี๋ยวผมแปะ ID ไลน์ไว้ให้นะครับหรือว่าที่ Messenger ผ่านทางในหน้าเพจของ Red Baron Bangkok นะครับ ครับและนี่คือทั้งหมดของเจ้า BIMOTA TESI 3D นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ